เป็นนางเอกสาวสุดฮอตตัวแม่ตัวมัมแห่งวงการบันเทิงไทยค่ะสำหรับนักแสดงสาวใหม่ดาวิกา ที่ความดังของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าระดับโลกเลยล่ะค่ะ ซึ่งแบรนด์หรูหลายแบรนด์ก็จองตัวเธอให้มาเป็น brand ambassador แล้วก็เชิญสาวใหม่เนี่ยเข้าชมงานแฟชั่นโชว์กันแบบบินไม่ให้พักเลยล่ะค่ะ และที่ทำเอาหลายคนตาลุกวาวค่ะ เนื่องจากเธอเนี่ยได้แชะภาพคู่กับพระเอกดังแถวหน้าของแดนมังกรที่แฟนๆต่างให้ยกเป็นสมบัติของชาติ ส่วนจะมีใครบ้างนั้น วันนี้ WRN บันเทิงรวบรวมภาพมาให้ดูกันจ้า เปิดด้วยหนุ่มคนแรกค่ะ หนุ่มคนนี้เซียวจ้าน หนุ่มสุดฮอตที่แจ้งเกิดและโด่งดังไปทั่วโลกและดังมากๆค่ะจากซีรีส์มิตรภาพอย่างปรมาจารย์ลัทธิมาน โดยทั้งคู่ค่ะได้เข้าร่วมงาน Gucci Fall and Winter สองพันยี่สิบสี่ ที่มิลานประเทศอิตาลีค่ะ โดยงานนี้สาวใหม่เข้าร่วมในฐานะ Gucci Global Brand Ambassador ของแบรนด์ Gucci นั่นเองค่ะ ส่วนพระเอกหนุ่มคนที่สองนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกหนุ่มหน้าใสจางหลิงเฮ่อที่ทั้งคู่ค่ะได้เข้าร่วมงาน Gucci Cruise สองพันยี่สิบห้า และก็ได้แชะภาพร่วมกันมาให้แฟนๆ ได้ดูด้วยล่ะค่ะ และงานนี้ค่ะสาวใหม่ก็ได้รับเชิญเข้าร่วมงานในฐานะ brand ambassador ของ Gucci นั่นเอง และต่อมาสาวใหม่ก็ได้เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้กระหน่ำกันเลยล่ะค่ะ หลังจากที่มีภาพคู่กับพระเอกหนุ่ม สุดละมุนสามีแห่งชาติอย่างหยางหยาง ที่ทั้งคู่ได้เจอกันในงานแบรนด์เครื่องประดับสุด luxury อย่าง Bulgari และยังได้แชร์ภาพคู่กันมาอวดแฟนๆ ด้วยล่ะค่ะ โดยงานนี้สาวใหม่ก็เข้าร่วมในฐานะ Friend of Bulgari ด้วยล่ะค่ะ และล่าสุดสดสดร้อนๆ ค่ะสาวใหม่ก็ได้กระทบไหล่กับพระเอกดังหลัวหยินซี ในงานร่วมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ในไทยนี่เองค่ะ โดยทั้งสาวใหม่และพระเอกหนุ่มหลัวหยินซีก็เจอกันในงาน Amazing Thailand Mid Autumn Night ณ ลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าพารากอนค่ะ เรียกได้ว่าการเจอกันครั้งนี้และการออกงานครั้งนี้ของสาวใหม่และหลัวอินซีทำเอาห้างแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็ทำเอาแฟนๆ ต่างก็แห่แซวกันในโซเชียลมีเดียค่ะว่าแคมเปญนี้ใครจะชนะไปไม่ได้นอกจากสาวใหม่ดาวิกาเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังรอชมอยู่ว่าต่อไปสาวใหม่จะได้ถ่ายรูปคู่กับพระเอกคนดังคนไหนอีก ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละค่ะ